แท้แดนสวัสดีครับเดี๋ยวจะมาเปิดกล่องกันครับเพื่อนๆตัวนี้ก็คือเจ้าหงส์นะครับ เป็นเจ้าหงส์ สามตัว เจ้าหงส์สามตัว นี่ ต่อขบวนเป็นรถไฟนะครับการ ใส่ไปแบบนี้ นี่ อุ๊ย โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เจ้าหงส์ตัวต่อไปเป็นไดโนเสาร์มีปีก มีเฟืองข้างหลังสดใสด้วย สีสันสดใส มี horse มีม้า อ้าวม้าหัวทิ่มไปแล้ว ต่อไปคิงคอง คิงคองมีสองตัวเลยครับ ก็ตัวนี้ buffalo ควายนะครับ ตัวนี้ไทแรนโนซอรัส เอ้ย สีเขียว โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย